ครับผมการเล่นพิณเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับ ลักษณะของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะครับแล้วแต่จริตของแต่ละคนมักบ่คือกันว่าซั่นเถาะลางคนก็ใส่เพลงนะครับยาวเลยนะครับไล่ใส่เพลงอย่างเดียวใส่เพลงแล้วต่อเพลงจังซี่ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ลางคนก็ นำลายพิณอย่างเดียวนะครับลายพิณแบบยาวเลยนะครับประมาณว่าลายแห่จังซี่นะ ลายพิณต่างๆไล่ลูกน้อยพิณไล่ต่อพิณประมาณนี้นะฮะแต่ว่ามีหลายคนที่ต้องการเอามาประกอบกัน แต่ว่าเพิ่น ฝึกเล่นมาแบบอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเล่นเพลงอย่างเดียวหรือว่าเล่นลายพิณอย่างเดียวแต่ว่าเข้าเพลงบ่ได้หรือเล่นเพลงอย่างเดียวเข้าลายพิณบ่ได้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยอยากให้เฮ็ดประมาณว่า ช่วงที่เข้าเพลงอ่ะเข้าจังไดประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผมก็เลยเอามา กะว่าสิเอามาเฮ็ดให้ง่ายๆนะครับง่ายๆสิไหลจาก เฮาสิบ่เน้นการไหลนะครับก็สิบ่เน้นการไหลแบบจริงจังอีหยังเฮาสิเน้นการเข้าเพลงนะครับ คือไหลพิณไหลจาก เล่นจากเริ่ม ท่อนเริ่มแรกนะครับแล้วก็ไหลขึ้นมาฮอดสิขึ้นแค่ล่านะครับขึ้นแค่ตัวล่านี่นะฮะบ่ต้องถึงเล่บ่ต้องถึงแถวที่14ช่องที่14นะครับ คือจริงๆมันมาฮอดได้อยู่ครับ จริงๆมันสูงเกินไปนะครับเดี๋ยวเฮาสิฮอดแค่นี้ ฮอดล่านะครับล่าในล่าเสียงสูงนะครับลาใน แล้วก็เฮาจังไล่นะครับไล่แบบ ลงง่ายๆนะครับคล้ายๆกับว่าไหลลงง่ายๆแล้วมาเริ่มมาตรงเนี่ยนะครับช่องที่3 4เนี่ยแล้วก็เข้าเพลงนะครับสิเน้นวิธีการเข้าเพลงครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับมาสวัสดีกันเป็นทางการนะครับสวัสดีครับแอนออนมนาสาย6จากช่องแอน channel นะครับมาเริ่มต้นกันเลยครับเฮาสิเรียนแบบนี้นะครับ ท่อนเริ่มแรกนี่น่าสิได้ทุกคนก็น่าสิได้นะครับแต่ว่าการไหลขึ้นมาเนี่ย มันแล้วแต่เฮามักแบบใดนะครับไหลง่ายๆก็ได้ไหลซับซ้อนก็ได้นะครับแต่ว่าสิเฮ็ดแบบไหลง่ายๆให้เบิ่งนะครับ สำหรับญาติพี่หน้าใหม่นะครับ อันนี้ถึงล่าแล้วครับถึงล่าบัดลงมาเนี่ย นี่ครับฮอนนี่กับเขาเพลงเลยครับผมเพลงยังเขาเตรียมไว้กับใส่เข้าไปเลยครับวิธีการเข้าเพลงมันจะมีสองแบบนะครับก็คือ เพราะ ต่อเพลงเลยนะครับ ตึงดึงตึงตื้อตื้อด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 ื้อเขาแต่ต่อเพลงเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟังเสียงตึงยาวนะครับ จนสุดนี่ก็จังเข้าเพลงนะครับตึง ก็จังเข้าเพลงครับแล้วแต่เพลงเพราะว่าการเข้าเพลงแต่ว่าเพลงแต่ละเพลงอ่ะ มันบ่คือกันนะครับมันบ่คือกันเฮาต้องท่าฟังจังหวะว่าเฮาเข้ามันม่วนแบบใดเข้าเลยม่วนบ่หรือว่าเข้าเลยมันบ่ม่วนเฮาก็ต้องท่าแบบว่า ยาว แล้วจังเข้าเพลงนะครับมาเบิ่งตัวอย่างกันครับอันนี้ผมบ่ได้เตรียมตัวเอาเพลงมาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวอย่างนำกันเลยนะครับเริ่มต้นครับ แล้วคนก็ไหลขึ้นนะครับไหลขึ้นแบบง่ายๆนะครับ จังซี่ก็ได้ครับผมไล่ขึ้นไปเลย ไล่ทีละช่องนะครับขาม F มา G มาซ่อนนะครับ ขึ้นล่า นี่ครับผม จบแค่นี้นะครับลงบัดนี้ มีซอนนะครับ มีซอนมีซอน บางเงี้ยบางนี้ก็โดมีนะครับโดมีสั้นๆนะครับบางหันมีซอนเนี่ยบ่ต้องสั้นนะครับ บัดนี้โดมีโดเลเอ้ยโดมีเนี่ย ไอเลมีว่าผิดเลมีเนี่ย <laughs> มันดีมันก็เลยกลายเป็นโดเลมีเนี่ยนะครับ สั้นๆนั่นสิครับ ลา โด ลาซอนลาซอนมีเล โด ลาซอน ลา ก็เข้าเพลงเลยนะครับ อันนี้เฮาเฮ็ดแบบ ให้เบิ่งเป็นรูปร่างนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆกันดีกว่านะครับเพราะว่าเบิ่งห่างนี่จังไดก็แนมสิแนมยากสำหรับยาที่หนาใหม่นะครับแต่ว่าคันมือเก่าประมาณนึงเพิ่นสิฮู้อยู่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆนะครับผมใช้กล้องยิงเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันจะสิเห็นภาพนะครับแต่ถ้าผมลืมบางจุดบางอย่างนะครับ ครับอย่าลืมตั้งคีย์ A minor นะครับ A minor มีลามีเด้อนะครับมันจะเล่นนำกันได้อ้าวในช่องที่3ช่องที่4นะครับเริ่มต้นครับ การไล่ท่อนเริ่มแรกเนี่ยแล้วแต่คนส่วนมากนะครับบางคนก็ หรือ แล้วแต่นะครับ นะ ครับแล้วแต่เฮาสิมักแบบใดก็เป็นท่อนเริ่มต้นได้คือกันนะครับบัดนี้ก็ไหลขึ้นมานะครับผมสิเน้นการไหลขึ้นมาแล้วก็ เน้นการไหลลงไปเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าผมสิไหลง่ายๆให้ญาติพี่น้องใหม่เล่นได้นะครับเพราะว่าคันมันซับซ้อนหลายเนี่ย ไปฝึกมันก็ฝึกยากแต่ว่าเพราะว่าคลิปนี้เฮาเน้นการเข้าเพลงนะครับจังหวะเข้าเพลงเข้าจังใดนะครับนั่นนะคือปัญหาใหญ่นะครับ ผมสิเล่นลายหัวลายเริ่มต้นที่ได้รับความนิยมกันแล้วกันนะครับ ลา ลงไปบัดนี้ครับผมเพราะ จังซี่นะครับ บักแต๋วดี เลมี ควบกำควบกันนะครับ แล้วก็โดเล นี่แต๋วแค่สองตัวนี่ครับ บัดนี้ก็ลา โด ลาซอนลาซอน มี เล โด ลาซอนลา กับเข้าเพลงนะครับ ลักษณะ เล่นได้สองแบบนะครับ นะโดลาซอนลานะครับโดลาซอนลา ลาสายเปล่านะครับโดลาซอนลา หรือโดลาโดลาก็ได้นะครับโดลาโดลา แต่ให้ลงท้ายด้วยลานะครับนี่ ดีดลายาวเลยครับดีดสายเปล่าสอง นี่แหละก่อนเข้าเพลงแต่ว่ามีลาตัวนี้มันเป็นโน้ตหลักของคีย์นี่นะครับสายสองเนี่ย บักกะคิดหาเพลงที่เฮาสิเข้านะครับ โอเคครับ มาเริ่มเข้าเพลงกันครับ มีลานำนะครับ นี่ครับ เลมีนะ แล้วก็ตกผิดเลยครับ ลา โด ลาซอนลาซอนมีมีนี่สายเปล่านะครับสายหนึ่งเปล่า เลโด ลาซอนลา แต่เข้าเพลงนะครับเอาวิธีการเข้าเพลงครับผม ที่บอกว่าเข้าเพลงว่าหันมีสองแบบก็คือเข้าเรื่อยๆ กับถ่าจังหวะจังเข้าครับดีดยาว จนสิเบิดแล้วจังจนถึงห้องหนึ่งนะฮะจนไปห้องหนึ่งแล้ว จังเข้าเพลงนะครับ ดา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 เนี่ยครับมอไซค์ห่างเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ คันเฮาเข้าเลยเนี่ย เพลงบางเพลงมันเข้าเลยบ่ม่วน คือมอไซค์ห้างว่าหั่นนี่ คันเฮาบ่ถ่า เฮาลองเข้าเลย เบิ่งนะครับ มันจั่งใดดอก มันแปลกๆ นี่ครับ มาลองพิจารณาเบิ่งว่า ดึงยาวกับดึง ปล่อยยาวกับเข้าเลยเนี่ย อิหยังมันม่วนกว่ากันครับ ดึงยาวครับ เห็นบ่ครับ มันเป็นจั่งซี้ครับ เอามาเบิ่งตัวอย่างอีกเพลงหนึ่งนะครับ เอาเพลงใดดีอะ เพลงบัวตูมบัวบานก็ได้ครับ ลองเบิ่งนะฮะ ผมก็บ่ได้แกะเพลงมานะครับ บัวตูมบัวบานก็แล้วกัน เอาลองเบิ่งครับ อันนี้บัวตูมบัวบานน่าสิเข้าได้เลยนะครับ เพราะว่าคันดึงยาวบ่ค่อยม่วนปานใด เบิ่งแล้ว เฮาสิลองเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจำทำนองบ่ได้ นี่ครับ เข้าเลยครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ มันสิ เห็นบ่ครับ มันแล้วแต่เพลงที่เข้าไปนะครับ เอาสมมุติว่า เอาเพลงหยังล่ะ ยามลมโชยมา นะครับ ยามลมโชยมานี่ ยามลมโชยมา นะ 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 นะครับ ยามลมโชยมา มาในดวงนางนะครับ ลองเบิ่งครับ ยามลมโชยมา พากันดวงนางนี่ มันต้องเข้าประมาณใดอะ สมมติว่า อะไรลองให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง บ่แม่น บ่แม่น ถ่ายยาว นี่ ประมาณนี้ครับลองเล่นไปมั้งครับ ประมาณนี้ครับมันแล้วแต่เพลงนะครับแล้วแต่เพลงที่เขามาเราต้องพิจารณาเอานะครับว่า เขาสิดึง ล่ายาว หรือว่าพอตึงแล้วก็ขึ้นเพลงเลยนะครับมันมี2แบบนะครับเดี๋ยวลองอีกเพลงนึงครับเดี๋ยวลองเพลงอาจารย์ดาวบันดอนนะครับที่ผม เคยเคาะไปนะฮะ กลุ่มใจจริงๆนะเดี๋ยวผมข้ามกันแป๊บนึงนะครับ ลองมั้งครับ น่าจะยาวนะ ยาวครับผมต้องยาวดึงปล่อยล่ายาวเลยดิดล่ายาวจังกลุ่มใจจริงๆนะครับนะฮะเพลงแต่ละเพลงบ่คือกันครับเบิ่งครับ ประมาณนี้ครับกะจังได๋ก็เอาแค่วิธีการนะวิธีการไหลลงมาแล้วก็ กับ จังซี่ก็ได้นะครับหรือ แล้วเข้าเพลงเลยครับเข้าเพลงเข้าไวเลยหรือเข้าให้มันปล่อยไปแป๊บนึงจังเข้าหรือว่าเข้าจนมันสิสุดแล้วจังเข้าจนเสียงมันสิหายไปแล้วนะ เนี่ยประมาณนั้นมันครบห้องมันเนาะ จังเข้าเพลงก็ได้นะครับมี 2-3 แบบวิธีการแต่ว่าหลักการก็คือ ตรงนี้บ่แม่นตายโตนะครับแต่ละอาจารย์ก็บ่คือกันนะครับเวลาเพิ่นเล่นการเข้าเพลงบ่คือกันนะครับแต่ว่านี่แค่เป็นจุดๆนึงนะครับเป็นแค่เศษเสี้ยวนึงที่เอามาให้เบิ่งกันเป็นตัวอย่างนะครับเวลาญาติพี่น้องใหม่ของเฮาเล่น ก็จังสิได้เล่นง่ายนะครับอ้าวมาไล่เบิ่งอีกรอบนึงครับไล่จาก ท่อนหัว ไล่ขึ้นบ่คือกันนะครับลางคนก็ไล่ขึ้น ง่ายๆครับนะครับ กดไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆ ขามเอฟนะครับขามฟามาลา มาซ่อนละมาลาครับ จบบัดนี้ครับ นะครับ ก็เข้าเพลงตามที่เฮาเรียนรู้กันมานะครับ โอเคครับ ครับ คลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับเนาะ ง่ายๆ แต่ว่าก็ยาวเติบ เพราะว่ามันต้องอธิบาย <laughs> อธิบายแล้วก็เอายกตัวอย่างนะครับ หลายๆตัวอย่าง หลายที่สำคัญหลายก็คือ การไหลขึ้นไหลลงต้องเฮ็ดให้เบิ่งหลายๆแบบนะครับ หลายแบบหลายๆลักษณะ ที่จริงมันมีหลายกว่านี้นะครับ แต่ว่าในคลิปหนึ่งบ่พอดอก การอธิบายหมดนี่ต้องหลายคลิปกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ได้บ่ได้จั่งใดก็บอกกันมากันแล้วกันนะครับ อาจสิมีคลิปสานต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ